และนี่ก็คือกระทะเหล็กเผารุ่น WP-34 กว่าจะได้ลื่นๆแบบนี้มีวิธีการยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลย เริ่มต้นจากนำกระทะมาขึ้นเผาในเตาแบบนี้นะครับผม นำกระทะวางลงไป ตัวสารเคมีที่เคลือบอยู่บนกระทะจะค่อยๆระเหยออกไปแบบนี้นะครับผม ซึ่งตัวกระทะเหล็กเป็นกระทะเหล็กแท้อย่างดี ด้ามไม้ก้นลึกคุณสมบัติของกระทะเหล็กคือทนความร้อนได้สูงร้อนเร็ว ผัดอาหารได้ลื่นไม่ติดกระทะ ผัดอาหารได้มีกลิ่นหอมเป็น signature ของตัวเอง และยังไม่มีสารปนเปื้อนหรือสารเคมีใดๆในการเคลือบ เหมาะสำหรับร้านอาหารภัตตาคารและโรงแรมต่างๆ ซึ่งเมื่อเผาเสร็จแล้วเราจะนำไปล้างให้เรียบร้อย และนำกลับมาเคลือบน้ำมันแบบนี้นะครับผม จากนั้นเราก็นำวัตถุดิบที่เราเตรียมมาใส่ลงไปในกระทะได้เลย วันนี้จะเป็นไข่ดาวนะครับผม และเมื่อทอดออกมาแล้วก็จะได้กระทะที่ลื่นๆแบบนี้เลย ไม่มีติดกระทะ ซึ่งหากใครสนใจสามารถทักหาเราได้เลยที่ Samurai Kitchenware แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย